หงเหินครับ
จ้าวหงส์เหินเป็นสายใดฮะ
สายเพชรอุดรครับหลานเพชรอุดร
หลานเพชรอุดรเนาะ โอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ยสะอ่อนความสูงเพิ่นเท่าใดครับ
สูง137เซนครับ
ความสูงนี่137ได้จากปีแล้วครับ
ควายปี3เดือนครับ
ไว้ปี3เดือน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้เฮามาเบิ่งควายงามเป็นควายพ่อพันธุ์อยู่ไสก็ล่ะอันบ้านเฮา
บ้านหนองบัวครับ
บ้านหนองบัวเนาะชื่อว่าจังใดครับ
พ่อสุดใจครับผม
พ่อสุดใจอหย่างก่ออันพ่อสุดใจนี่อยู่ตำบล
ตำบลโนนสะอาด
ตำบลโนนสะอาด บ้านหนองบัวเนาะ บ้านหนองบัวน้อยถึง
ครับบ้านหนองบัวน้อย
มื้อนี้สิเปิดจากตัวครับ
มื้อนี้เปิดผู้น้อยตัวนี้แหละครับ
พ่อพันธุ์ตัวเดียวนี่แหละเนาะ
ครับผม
เป็นชื่อว่าจังใดครับเนี่ย
หงเหินครับ
จ้าวหงส์เหินเป็นสายใดฮะ
สายเพชรอุดรครับหลานเพชรอุดร
หลานเพชรอุดรเนาะ โอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ยสะอ่อนความสูงเพิ่นเท่าใดครับ
สูง137เซนครับ
ความสูงนี่137ได้จากปีแล้วครับ
ควายปี3เดือนครับ
ไว้ปี3เดือน ไข่หำกระตรงหางกระเหงา ผู้ใดกำลังมองหาพ่อพันธุ์งามๆเรียกกระลาย
โอ้กินหัวหานก็เจ๊ง
โอ้ควายปีจากเดือนเกาะ
ปี3เดือนครับ
ปี3เดือน สูง137อ่องคอแข้งขาใหญ่
หน้าตากระรอ
หน้ารอ แข้งขาเพิ่นนี่เบิ่งบ่ได้วะ อนาคตไปไกลอยู่ บ่มีใบบ่มีเอกสารอย่างตัวเนาะ
ครับผมเพิ่นค้มตัวมาให้ครับ
ผมตัว เบิ่งชัดๆเด้อพี่น้อง ไว้ปีจากเดือนก่อน
ปี3เดือนครับ
ปี3เดือน ตัวบักไง ถ้ายืนมาตรฐาน ส่วน2 ปีที่พ่ท่วมหัวลิบติ เราซื้อวางได้ก่อนล่ะ
จ้าวหงส์เหิน
จ้าวหงส์เหิน จ้าวหงส์เหินนี่สิเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้85ครับผม
85,000เนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องไอ้พ่อพันธุ์ ไว้ปี3 เดือน
หง
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
099
099
452
452
8145ครับ
8145โทรมาเบิ่งเอามาเบิ่งตัวจริงโทรมาต่อรองกับเราได้ ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ครับต่อรองได้นิดหน่อยครับผม
ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะพ่อพันธุ์ ไข่หำกระตรงที่ดี ไข่สวยมีตำหนิหยังบ่ครับ
บ่ครับ
บ่มีเนาะ ไว้ปี3 เดือน สูงได้137แล้ว เบอร์โทรศัพท์อีกจากรอบนะครับ
099
099
452
452
8145
8145พ่อยังก่อนล่ะ
พ่อสุดใจครับ
พ่อสุดใจเนาะกิงกลางสอบถามราคากับเราได้ สั่นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ดีครับ